สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TEWAN Channel ครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ราคาทองคำตามสมาคมค้าทองคำเช้านี้ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 43,050 บาท ขายออก 43,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 42,281 บาท ขายออก 43,650 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะครับ ต่อไปจะเป็นราคาทองรูปพรรณรวมค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นกับโปรโมชั่นและค่ากำเหน็จแต่ละรายครับ 1 กรัม 3,196 บาท ครึ่งสลึง 6,044 บาท 1 สลึง 11,708 บาท 2 สลึง 22,925 บาท 1 บาท 44,800 บาท 2 บาท 88,700 บาท 3 บาท 132,550 บาท 5 บาท 219,450 บาท 10 บาท 436,000 บาท 20 บาท 872,000 บาท ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ